วันนี้ก็วันว่างๆไม่มีอะไรทำเดี๋ยวจะออกไปล่าเรือซะหน่อย เพราะว่าเขาบอกว่าเรือเนี่ยมัน drop ผลไม้ผลปีศาจต่างๆ ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยได้ผลแมมมอสมาแล้วจากการล่าเรือผี ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้หรือไม่ได้ วิธีเดียวที่จะรู้ก็คือต้องลองออกไปดู บนนี้มีโจรสลัดอยู่หนึ่งตัว ส่วนผมเนี่ยก็เป็นทหารเรือ ซึ่งผมเนี่ยก็ยังไม่ไว้ใจมันหรอก มันอาจจะเปิด พี วี พี แล้วก็ฆ่าผมกลางทะเลก็ได้ ต้องรอดูกันไปว่ามันเนี่ยจะทำอย่างที่ผมคิดไว้หรือเปล่านะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครบางคนนะที่เวลาล่องเรืออยู่แล้วเรือเนี่ยมันแหลกโดยไม่รู้สาเหตุเนี่ย ก็ให้ลองสังเกตเพื่อนที่อยู่ในเรือนะ ถ้าเกิดเอ้าพูดยังไม่ทันจบเลยออกมาซะแล้วซีบีดหรือที่เขาเรียกกันว่าเจ้าทะเลนั่นเอง ขอเบิกเงินสักสองแสนหน่อยซีบีดเฮ้ เรียบร้อยตายได้มาแสนเก้ากับอีกห้าหมื่นเฮ้ยเรือผีมาโอเคเรือผี เรือผีนี่ก็สู้ง่ายๆนะขอแค่อย่าให้เรือหลักที่เราใช้เดินทางมาเนี่ยมันพังก่อนก็แล้วกันเพราะว่าถ้าเรือหลักของเราพังเรือผีเนี่ยมันก็จะหายไปทันที โอเคได้มาเจ็ดสิบห้า โหเลือดเรือเหลือแปดร้อยแล้วอะ นี่เลเวลเท่าไหร่เนี่ยสองพันสี่ร้อยห้าสิบสองไม่ไปเก็บเลเวลให้เต็มก่อนล่ะ พระอาทิตย์ตกดินใกล้เข้าสู่ตอนกลางคืนแล้วตอนกลางคืนเนี่ยเขาบอกว่าบอสฉลามเนี่ยมันจะเกิดบ่อยแต่ไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเจอกล่องเจอเกาะที่มีกล่องลงไปเก็บดีกว่า มับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดฟรังเงินเงินเงินแล้วก็ขับเรือไปต่อเป็นโจรสลัดมายืนอยู่หลังทหารเรือแบบนี้เนี่ยมันสามารถฆ่าเราแล้วก็เอาค่าหัวเราไปได้เลยนะเนี่ย เอาเรือเกิด เฮ้ยเรียบร้อยเรือหลักเราแตก กลับ กลับแล้วก็ไปเช่าเรือมาใหม่ เอ้าเจอปลาบินปลาบินนี่มันจะ drop ปีกนะจะ drop ปีกเอาไป craft ทำเป็น scroll ได้อืมโอเคได้มาสามปีก ไปต่อ เฮ้ยเจอเกาะลับเหรอเจอเกาะลับเฉยเลยว่ะ เอาเข้าไปดูดิอย่างน้อยๆเนี่ยก็ไปเก็บกล่องม่วง อย่างมืด ขอเปลี่ยนหมวกก่อนเปลี่ยนเป็นหมวกนักบินแล้วเราจะได้วิ่งเร็วแบบไหน ทำไมมันมืดอย่างนี้เนี่ย ก็ต้องวิ่งสุ่มๆไปอ่ะเจอหนึ่งกล่องอ่ะสองกล่อง เจออีกหนึ่งกล่อง ไอ้คนขายผลไม้อยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะต้นไม้ต้นนี้หรือเปล่า ขึ้นไปดูดิ อ่าเจอแล้วจริงๆด้วยมันอยู่ตรงนี้โอเคมาลองคุยกันหน่อยสิ มีอะไรขายบ้างดูซิ ผล dark เหรอ แมกมา แมงมุม เฮ้ย หาตั้งนาน ขายผลกระจอกเหรอ ผลแพงๆเนี่ยมันไม่ขายเลยเนี่ย ผลลีโอ ผลคิซุเนะเนี่ย ของมันแพงใช่ไหมถึงไม่ขายเนี่ย นี่ฟันเลย เอาผลไม้อะไรมาขายไม่รู้ นี่ นี่นะ โอเคไปต่อดีกว่า กลับไปที่เรือ ประเด็นคือตอนนี้เรืออยู่ไหน โอ้สงสัยต้อง reset กลับไปอีกรอบอ่ะ โอ้ยขี้เกียจหาเรือว่ะ จอดเรือไว้ตรงไหนไม่รู้ reset แล้วกัน โอเค ออกเรือกันต่อ เออ หรือว่าผมจะเข้าไปที่เขตทะเลหกดีวะ เพราะว่าผมยังไม่เคยล่าเกาะเรือผีเลย ลองไปดูดีกว่า โอเค เข้าทะเลหกกันแล้ว เฮ้ย ปลาปิรันย่า โจะได้มาอีกสามปีเฮ้ย ปลาปิรันย่ามาอีกแล้วเหรอ โจะเข้าไป โจะเข้าไป เฮ้ย เรือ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  เฮ้ย เดี๋ยวเรือกูแตก ได้มาหนึ่งลำนะ ผลไม้ก็ไม่ drop อะไรเลย เรือแตก โอ้โห แล้วดูตัวอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย โจ๊ะไปดี เยอะเหรอ โอเค ตายหมด แต่เรือแตกก็ต้อง เอ้ย ไม่ต้อง reset สิ เรา warp ได้เว้ย เรา warp ได้ ปะไปต่อ โอ้อุตส่าห์ไปถึงทะเลหกแล้ว ต้องกลับมาเอาเรือใหม่อีก จะไม่ได้อะไรเจ๋งๆบ้างเลยหรอ นี่เทพแห่งท้องทะเล ขออะไรเจ๋งๆหน่อยสิ พิมพ์ไปบอกขนาดนี้แล้วถ้าจะไม่ให้เนี่ย ก็จะใจร้ายไปเป้า จะเข้าทะเลห้าแล้ว ยังไม่เจออะไรเจ๋งๆเลย เอ้า พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลย นี่ก็ธรรมดานะ ไม่เจ๋ง ไม่เจ๋งเลย ได้ทีละยี่สิบห้าแฟลก เฮ้ยมันดันเรือเราเข้าไปที่ฝนตก เดี๋ยวเรือกูแตก อย่าดันเรือกู เคยังเหลือเลือดเยอะอยู่นะ อุ้ย เฮ้ย มาอีกแล้ววะ spam skill เข้าไปเรื่อย โอ้โห ไม่ได้อะไรเลย มาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ เลือดเรือเหลือหกร้อย ถ้าจอดเรือตอนนี้เนี่ย เรือแตกครับ เอ้า เฮ้ย ติดก้อนหิน มาวัดดวงกันหน่อยไป อืมเรียบร้อย เรือกูแตก เรือกูแตก ไปต่อไปต่อหัวแสง เอาเฮ้ย ซีบีดกลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลกนะซีบีดชอบคำรามเหรอ มา แล้วก็มีแถมฉลามมาสองตัว อืมกลิ่นปากอีกแล้ว มันก็มีบ้างนะเป็นบางครั้งผมเคยตายด้วยฝีมือของไอซีบีตัวนี้ แต่คงไม่ใช่ครั้งนี้นะไอ้น้อง นี่ไง ตายไปเลย ได้มาแสนแปด ปลาปิรันย่ามาว่าของที่เราต้องการ ไม่ได้สักอันเลย เจอเรือเจอเรือ เปิดเข้าให้แตกไปหนึ่งลำนี้เลือดสามหมื่นสามหมื่นสามแตกไปซะ แล้วดูเรือเราเลือดเหลือเจ็ดร้อยซ่อมเรือก่อน โอเคได้มาสองร้อยเจ็ดสิบ เอช พี เฮ้ยเฮ้ยเรือเกิดอื้อหือ อืม แตกไปหนึ่งแตกสอง แตกสาม เอาเฮ้ย เฮ้ย ไปซ่อมเรือต่อเดี๋ยวค่อยดูนะตอนที่ผมกำลังซ่อมเรือเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องมีตัวอะไรโผล่อีก นั่นไงว่าแล้ว โอ้สองตัว สองตัวว่ะ เฮ้ย บอสหลามสองตัวว่ะ โอ้โหมันเปิดผมว่ะ เฮ้ยผมต้องหนีเนี่ยผมต้องหนีก่อน ต้องแยกต้องแยกให้มันออกจากกันก่อน เฮ้ยมันแยกกันมะเนี่ยโอ้มันไม่แยกกันดิ โอ้รอให้มันออกมาไกลๆก่อนต้องแยกให้มันออกจากกันนะ โอ้โหมาสองคนนี้จะสู้ได้ไงเนี่ยมันดูดมันดูดมันดูดโอ้โหมันดูดคู่ ไป ตายตายตาย ตาย ขอดูดเลือดคืนมั่งดิอืม เฮ้ยมันดูดคู่มันดูดคู่ ไปดิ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  เฮ้ยเรียบร้อยกูแตก แม่งมาสองตัวพร้อมกันถ้าใครสู้ได้นะคอมเมนต์บอกหน่อยนะ ต้องกลับมาเรืออีกรอบอีกแล้วแล้วกว่าเรือจะวิ่งไปถึงเขตห้าโอ้โหโคตรนาน เฮ้ยอ๋อเรือผีเกิดโอ้โหมัวแต่มึกน้ำอยู่มองไม่เห็นว่าวิ่งผ่านเรือผีมา นี่แน่ แล้วปลาบินก็มาพร้อมกันอย่าบอกนะว่าจะตายเพราะปลาบินเนี่ยมีโอกาสนะมีโอกาสนะมีโอกาสตายเพราะปลาบินนะอย่าทำเป็นเล่นไปนะดูดิดูดิจะตายแล้ว เฮ้ย เรือกูก็จะแตกเลือดกูก็จะตาย ดับเถอะดับเถอะดับคงไม่มีอะไรดีๆให้ตรูเลย โอเคเลือดเรือก็สองพันละ รอก่อนรอให้มันตอนเช้าก่อนแล้วค่อยเข้าไปในเขตทะเลหกเพื่อที่จะไปล่าเรือผีเกาะเรือผี เช้าและเราก็เข้าไปในเขตหกเลยเพราะว่าเราจะได้มองเห็นไงถ้าเกิดไปในตอนคืนเนี่ยมันมืดผมไม่ชอบ ตามหาเกาะเรือผีออกมาหน่อยเถอะว่ะ เอาเฮ้ยเจอแล้วโอเค เกาะเรือผีเรือผีนี่ไงนั่นเกาะส่วนนี่เรือผีนั่นเกาะส่วนนี่เรือผีมาคารองหน่อยสิเรือเท่าไหร่เนี่ย เลือดหกหมื่นเลือดหกหมื่น นี่เป็นเรือผีเรือแรกของเราอย่าเพิ่งมาหลุดตอนนี้ แล้วเรือเราก็อย่าเพิ่งแตกก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยเรือเลือดเหลือครึ่งหลอด เอ้ามันมีเรือมาซ้อนอีก เรือกูจะแตกไหมเนี่ย เอาเฮ้ย เฮ้ย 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 ตาย ตาย ตายไหมกูตายไหม โอเค เรือผีแตกยัง เรือผี เรือผีมันแตกยัง เฮ้ย ไม่ไม่แตกทำไมมันแตกยากแตกเย็น โอเค เรือผีแตก ไม่ได้อะไรเลย แล้วเรือผมล่ะ เรือผม เรือผมก็จะแตกแล้ว เรือผมแตกไหมเนี่ย แตกไหมเรือผมแตกว่า อื้อหือไอ้หลามหมั่นไส้มันเหลือเกิน อืม เฮ้ย กูแตก กูแตก โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยไว้รอบหน้าแล้วกันนะอื้อ